สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วล่วงเลยมาหนึ่งคืนก่อนถึงวันนัดหมายพวกริมุรุมุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดการประชุมริมุรุเบนิมารุโซเอและชูนะทุกคนสวมใส่ชุดสูทกันอย่างเรียบร้อยแน่นอนว่าอาวุธทั้งหมดนั้นอยู่ในกระเพาะของริมุรุมองเผินๆพวกเขาคงดูไม่เหมือนกับพกเอาอาวุธป้องกันตัวมาด้วยเลยเพราะริมุรุได้รู้ข้อมูลล่วงหน้าจากฮินาตะแล้วเขาจึงไม่รู้สึกกังวลแต่อย่างใดและอาจมีคนพยายามหลอกใช้ประเทศเทมเพสอยู่แต่เรื่องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับทางสภานั้นท่าทางจะไม่มีปัญหาหากที่นี่ยอมรับพวกริมุรุเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มริมุรุก็จะขยับเข้าใกล้สังคมในอุดมคติของตัวเองไปได้อีกก้าวหนึ่งการสร้างโลกที่มนุษย์กับอสูรมีความสัมพันธ์ถ้อยทีถ้อยอาศัยระหว่างกันมันคือวงไพบูลย์ร่วมมนุษย์อสูรตามคำกล่าวของมิวรันนั่นเองมนุษย์มารคนแคระเอลและอื่นๆต่างสร้างความสัมพันธ์แบบเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันกับอสูรมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วแม้ไม่ได้มากมายแต่พวกเขาก็สร้างแวดวงเศรษฐกิจอันน่าเหลือเชื่อออกมาได้สำเร็จในฐานะที่เคยเป็นมนุษย์ริมุรุจึงเฝ้าภาวนาขอให้ได้รับความร่วมมือกับมนุษยชาติริมุรุคิดว่าถึงมนุษย์จะโลภมากและไม่เหมือนกับอสูรทั้งยังวุ่นวายเรื่องกำไรขาดทุนแถมยังมีนิสัยชอบกำจัดผู้คนที่มีสีผมต่างกันแต่มันก็จริงที่ความต้องการของพวกเขาสัมพันธ์กับการยกระดับคุณภาพชีวิตและยังเป็นพลังขับเคลื่อนซึ่งปลดปล่อยสิ่งบันเทิงเริงรมย์ออกไปทั่วโลกมนุษย์ซับซ้อนไม่เหมือนกับอสูรยุ่งยากจะตายไปพวกมนุษย์นะริมุรุคิดเช่นนั้นอย่างไรก็ตามริมุรุได้พูดคุยกับผู้ที่ไปร่วมงานเทศกาลเปิดประเทศและดูเหมือนว่าพวกเขาคิดอยากจะเชื่อมสัมพันธมิตรกับเทมเพสริมุรุนึกถึงเรื่องหลังจากนี้พลางรับมือกับผู้คนอย่างเป็นมิตรคงเพราะรู้สึกสบายใจอีกฝ่ายจึงยิ้มออกมาให้เห็นตอนงานเทศกาลเปิดประเทศริมุรุยังรู้สึกว่าถูกคนอื่นหวาดกลัวอยู่เลยทว่าหนนี้พวกเขากลับเข้ามาพูดคุยแบบค่อนข้างเป็นกันเองคงเพราะได้ริกุรุโดะกับพวกโยไมคอยพยายามช่วยเหลืออยู่เสมอสิ่งต่างๆเหล่านั้นทำให้ริมุรุอารมณ์ดีแม้จะถูกฮินาตะขู่ไว้อย่างหนักแต่เอาเข้าจริงต่อให้ไม่กังวลก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรริมุรุคิดเช่นนั้นจนกระทั่งอารมณ์ต้องมาขุ่นมัวเพราะพวกที่กำลังเดินเข้ามาอะแฮมพวกเจ้าท่านริมุรุกำลังลำบากใจอยู่นะพวกตัวแทนประเทศเล็กๆที่ไม่ควรชายตามองอย่ามาพูดเพ้อเจ้อให้ยืดยาวหน่อยเลยน่าให้ตายเถอะเชื่อเขาเลยมีแต่พวกไร้มารยาทเต็มไปหมดแบบนี้เดี๋ยวท่านริมุรุก็ได้เข้าใจผิดกันพอดีหรอกครับรู้จักเจียมตัวแล้วรีบๆไปเสียดีกว่านะเหล่าสมาชิกสภาท่าทางใหญ่โตพากันไล่พวกคนที่คุยกับริมุรุอยู่ให้ออกไปแบบนั้นริมุรุอยากจะพูดว่าที่ไม่มีมารยาทนะมันใครกันแน่แต่ก็ต้องฮึบเก็บเอาไว้โซเอบอกริมุรุผ่านจิตสื่อสารแล้วว่าคนจากประเทศใหญ่กำลังเข้ามาหาความเสมอภาคคือกฎเกณฑ์ของสภาทว่าดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้รักษามันเอาไว้พวกที่มาทีหลังทำหน้าราวกับนั่นเป็นเรื่องธรรมดาและไม่มีท่าทีสะทกสะท้านแต่อย่างใด ตรงจุดนั้นต้องยังคงความสัมพันธ์แบบแบ่งชนชั้นตามสถานภาพที่ต่างกันอยู่แน่นอนท่าทีของเจ้าพวกนี้กลมกลืนเป็นธรรมชาติกันอย่างสุดๆจนริมุรุถึงกับแยกไม่ออกว่าพวกเขามีเจตนาดีหรือร้ายกันแน่ริมุรุรู้สึกเหมือนโดนปีนเกลียวอยู่นิดหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าถูกพวกเขากลัวละมั้งว่าแต่ท่านริมุรุสร้างของน่าสนใจอะไรไว้บ้างล่ะใช่แล้วอย่างเช่นคิดวิธีใช้รถไฟมนตาให้เกิดประโยชน์อะไรแบบนั้นน่ะประเทศเราไม่รังเกียจหรอกนะครับถ้าจะจัดสินค้าเหล่านั้นให้กับท่านโอ้เรื่องนี้ทางเราก็เหมือนกันจะให้ความร่วมมือเลยก็ย่อมได้ส่วนค่าตอบแทนที่เหมาะสมนั้นมากกว่านี้คงดูไม่งามนะครับพวกเขาถามริมุรุไม่หยุดริมุรุอึ้งจนพูดไม่ออกและคิดว่าพลาดเองที่คิดว่าอีกฝ่ายอาจเป็นผู้ลากมากดีและแสดงท่าทางเจียมเนื้อเจียมตัวออกไปพอเห็นปฏิกิริยาตอบกลับของริมุรุแล้วพวกเขาคงเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยทีเดียวแต่ที่นี่คือสังเวียนของอีกฝ่ายหากไม่รับมืออย่างละมุนละม่อมเข้าไว้อาจเกิดปัญหายุ่งยากตามมาได้ริมุรุจึงใจกว้างยกโทษให้กับพวกเขาอย่างที่ประกาศต่อหน้าฮินาตะไปซาเวอร์วังริมุรุไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องโกรธเคืองในที่แบบนี้ถ้าไม่ต่อทางรถไฟก็ใช้รถไฟมนตาไม่ได้ครับส่วนงานก่อสร้างต้องเป็นไปตามลำดับที่วางไว้เพราะงั้นขอร้องยังไงผมก็ทำให้ไม่ได้หรอกนะริมุรุกล่าวออกไปเช่นนั้นอ๋อเรื่องหยุมหยิมพวกนั้นไม่ต้องสนใจมันหรอกผมจะแจ้งข่าวบอกคนที่ประเทศเอาไว้ล่วงหน้าเลยขอเพียงแค่ท่านจัดหาสินค้าให้เราก่อนใครก็พอริมุรุคิดว่าไม่มองความเป็นจริงกันบ้างเลยหรือยังไงถึงได้ยังมีท่าทีเข้าใจผิดอยู่แบบนี้พวกเขาไม่เข้าใจที่ริมุรุพูดสักนิดเหมือนไม่รู้ว่ารถไฟมนตาคืออะไรมิหนำซ้ำยังอยากได้จนตัวสั่นอยู่ฝ่ายเดียวโดยไม่สนใจความสะดวกของริมุรุเลยแต่ในจุดนี้ริมุรุจะยอมอดทนไว้แหมก็บอกว่าตามลำดับยังไงล่ะครับริมุรุสกัดกั้นความโกรธในใจแล้วตั้งท่าจะปฏิเสธออกไปแต่ท่าทางเจ้าพวกนั้นคงไม่รู้จักระงับกิเลสเลยเช่นนั้นเป็นอย่างอื่นก็ได้พวกเราจะซื้ออาวุธกับชุดเกราะของท่านบ่อยๆเพราะงั้นรบกวนท่านจัดการด้วยหวังว่าคงไม่ลืมบุญคุณกันนะครับตัวแทนจากรัฐลาเกียหนวดเคราเฟิร์มที่กำลังพูดอยู่กับริมุรุตอนนี้เขาเนี่ยเลวร้ายสุดๆทั้งมัดมือชกขอติดสินบนแถมยังทำเอาริมุรุเริ่มสงสัยว่าเขาลืมความจริงที่ริมุรุเป็นจอมมารไปแล้วหรือเปล่าดินแดนติดกับมหาพงไพรแห่งจูรากำลังถูกภัยอสูรคุกคามทว่าบรรดาอาณาจักรซึ่งอยู่ห่างออกไปกลับกำลังดื่มด่ำกับสันติภาพและความสงบสุขทางสังคมเพราะเหตุนี้เองพวกเขาจึงมั่งคั่งและไม่อาจได้รู้สึกว่าจอมมารนั้นน่ากลัวแต่ถึงอย่างไรริมุรุก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากพูดว่าน่าสังเวชความคิดที่ตั้งใจจะเอาเรื่องพวกเขาและดูงี่เง่าขึ้นมาทันตาเลยทีเดียวแล้วคนที่ชื่อโยไมเนี่ยเขาได้รับการสั่งสอนมายังไงกันหรอครับผมพยายามติดต่อขอทำธุรกิจกับเจ้าหน้าที่แต่อีกฝ่ายกลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้คำตอบสักทีเปลี่ยนเอาคนอื่นมาไว้ที่ฝ่ายติดต่อสอบถามไม่ได้หรือครับริมุรุเริ่มอยากตะโกนออกไปว่าหุบปากซะด้วยความโกรธการที่โยไมต้องมาต่อกรกับคนพวกนี้โดยที่ริมุรุไม่รู้นั้นต้องลำบากมากแน่ๆเจ้าตัวอาจทำเป็นต้อนรับขับสู้ไปตามเรื่องตามราวแต่คงมีเจ้าหน้าที่น่ารำคาญอยู่ด้วยเหมือนกันริมุรุเองคงต้องเอาอย่างเขาบ้างแล้ว ไว้จะจัดการให้นะครับริมุรุตอบพร้อมกับโปรยยิ้มกลับไปด้วยถ้อยคำภาษาญี่ปุ่นอันแสนสุดไพเราะจากนั้นริมุรุก็ก้าวเข้าไปในที่ประชุมมีเก้าอี้เรียงรายเป็นรูปพัดครึ่งวงกลมจุดที่พวกริมุรุนั่งอยู่นั้นแท้จริงแล้วคือตำแหน่งของประธานในที่ประชุมหรือเรียกว่าส่วนฐานของพัดทำให้พวกริมุรุกลายมาเป็นจุดรวมสายตาของทุกคนมีโต๊ะหนึ่งตัวกับเก้าอี้หนึ่งตัวพวกเบนิมารุตั้งท่ายืนเตรียมพร้อมอยู่ด้านหลังริมุรุส่วนประธานในพิธีย้ายไปที่นั่งชั้นสองอันแสนปลอดภัยคำว่าปลอดภัยในที่นี้หมายถึงปลอดภัยจากพวกริมุรุคงเพราะริมุรุเป็นจอมมารถึงต้องตกอยู่ในสภาวะซึ่งถูกพวกเขาเฝ้าระวังอยู่พอสมควรจากสายตาสมาชิกสภาทุกคนที่มองมาทำเอาริมุรุรู้สึกประหม่าทีเดียวในสถานการณ์เหล่านี้การประชุมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทว่าจุดนี้แหละคือนรกของจริงคนที่พูดจาจองหองจ้องจะเอาเปรียบอยู่เบื้องหน้าต่อให้ริมุรุนึกอยากจะโกรธพวกเขาแต่ก็ทำไม่ได้ริมุรุเฝ้าอดทนไปพลางฟังความคิดเห็นของบรรดาสมาชิกสภาให้ได้ตลอดรอดฝั่งเพราะริมุรุฟังมาจากฮินาตะเขาจึงรู้หัวข้อการประชุมอยู่แล้วลำดับการประชุมในขั้นแรกจะเกี่ยวกับการรับประเทศเทมเพสของพวกริมุรุเข้าเป็นสมาชิก Council of West จึงมีการยื่นเงื่อนไขต่างๆให้แก่พวกริมุรุข้อที่ 1 เคารพกฎหมายระหว่างประเทศข้อที่ 2 เปิดรับเครือข่ายเศรษฐกิจข้อที่ 3 สนับสนุนกองกำลังทหารความประสงค์ของพวกเขาแบ่งออกเป็น 3 ข้อใหญ่ริมุรุไม่มีปัญหาอะไรกับข้อแรกเนื่องจากประเทศสมาชิกย่อมมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายโดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นแดนเล็กหรือใหญ่อยู่แล้วถึงอย่างไรพวกเขาก็ไม่มีอำนาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศของชาติอื่นในสภาเพราะฉะนั้นพวกริมุรุจึงวางใจได้ในจุดนี้พ่อค้าแต่ละรายต้องเคารพกฎของประเทศคู่ค้าเมื่อเกิดปัญหาพวกเขาจะถูกตัดสินตามกฎหมายณประเทศนั้นๆกรณีที่มีข้อโต้แย้งเรื่องคำพิพากษาพ่อค้าต้องยื่นคำร้องไปยังสถานทูตของประเทศในสังกัดตนซึ่งจะกลายเป็นปัญหาข้ามชาติหรือตัวพ่อค้าเองที่จะต้องร้องไห้กลับบ้านไปนั้นก็วัดกันตรงนี้หากมันลุกลามไปถึงระดับปัญหาระหว่างประเทศจึงค่อยนำกฎหมายนานาชาติฉบับนี้มาใช้ในการพิจารณาตัดสินกันอีกทีคู่กรณีต้องขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและทำการพิจารณาคดีในแบบที่มีประเทศที่3เข้ามามีส่วนร่วมหรือพูดให้ถูกก็คือนี่เป็นอีกหนึ่งบทบาทของสภานั่นเองหลังตัดสมาชิกประเทศที่เกี่ยวข้องออกไปแล้วพวกเขามีหน้าที่แค่ตัดสินพิจารณาคดีดังนั้นมันจึงไม่ต้องใช้ความคิดเห็นยากเย็นแต่อย่างใดแน่นอนว่าริมุรุจำเป็นต้องเปิดเผยกฎหมายซึ่งบัญญัติในประเทศของตนเพื่อรักษาความยุติธรรมตรงส่วนนี้เองที่เป็นปัญหาแต่ริมุรุโชคดีที่มีคนพึ่งพาได้อย่างอาจารย์ราฟาเอลอยู่เขาทั้งรวบรวมกฎหมายของชาติต่างๆจับประเด็นสำคัญให้เข้าใจอย่างง่ายไร้ที่ติแถมยังช่วยริมุรุร่างกฎหมายประจำประเทศอีกด้วยพอยื่นเรื่องนี้ไปแล้วพวกริมุรุจึงไม่มีปัญหาแต่อย่างใดส่วนประเด็นเกี่ยวกับการเปิดรับเครือข่ายเศรษฐกิจนั้นเป็นปัญหาเล็กน้อยบนโลกซึ่งขาดแนวคิดอันเรียกว่าสิทธิบัตรใบนี้ยังมีกระแสใครออกก่อนย่อมได้ก่อนอยู่เดิมทีก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่าอารยธรรมที่รุ่งเรืองเกินไป จะถูกกองทัพสวรรค์โจมตี แองเจิลเผ่าทูตสวรรค์นับล้านตนบุกลงมาจากฟากฟ้าทำลายเมืองอย่างหนักจนย่อยยับไม่เหลือชิ้นดีด้วยเหตุนี้เองปัจจุบันนานาชาติฝั่งตะวันตกจึงไม่มีการใช้ไฟฟ้าแก๊สหรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์ไอน้ำแต่ก็ไม่เรียกว่าไร้ความสะดวกเสียทีเดียวพวกเขายังมีทั้งเวทมนต์และอุปกรณ์เวทอยู่อีกส่วนพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าของญี่ปุ่นเลยแม้จะไม่สามารถกระจายวัตถุดิบสดใหม่ไปสู่ผู้บริโภคได้ทว่าในเรื่องของการกักตุนเสบียงอาหารนั้นช่ำชองเหนือใครทางด้านศิลปะสถาปัตยกรรมเป็นเทคนิคชั้นเลิศราวกับรังสรรค์ขึ้นมาจากการไล่เวทมนต์ดีไม่ดีแม้แต่เทคโนโลยีญี่ปุ่นสมัยนี้คงไม่อาจบูรณะอาคารสิ่งก่อสร้างอันโดดเด่นสะดุดตาอย่างเช่นปราสาทให้กลับคืนมาได้ปัจจัยสี่ของพวกเขาได้รับการเติมเต็มในรูปแบบนั้นย่านเมืองหลวงก็อยู่สบายอย่างน่าเหลือเชื่อและหากถามว่าอะไรคือปัญหาเรื่องที่การแสดงงานวิจัยของเบสเตอร์กับกาบิลหรืองานนิทรรศการยุทธภัณฑ์ของพวกคุโรเบอีกทั้งเรื่องรถไฟมนตาเหมือนกับที่ตัวแทนลาดลันลาเกียเขาเฟอร์เมื่อกี้ยังรู้รั่วไหลออกไปกว่าครึ่งคงเพราะว่ายอมกับมิวลันต่างระดมคนงานกันยกใหญ่จึงไม่แปลกนักหากพวกเขาจะทราบเรื่องนี้ทว่านั่นไม่ใช่ประเด็นปัญหาคือพวกคนที่หวังจะขโมยวิทยาการเหล่านั้นต่างหากถ้าตั้งใจจะขโมยยังนับว่าดีกรณีของคนพวกนี้เลวร้ายกว่านั้นพวกเขาเรียกร้องสิทธิ์เพื่อจะได้สร้างทางรถไฟก่อนใครโดยอ้างว่าจะติดต่อค้าขายกับประเทศเทมเพสริมุรุไม่มีปัญหากับการเปิดตลาดแต่ที่จะให้ส่งมอบวิทยาการมันเหนือความคาดหมายเกินไปมิหนำซ้ำริมุรุยังไม่ชอบใจที่พวกเขามองพวกริมุรุเป็นคนรับจ้างมีหวังต่อไปได้ถูกใช้งานทุกครั้งที่มีเรื่องอย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับที่ริมุรุกังวลไว้ไม่มีผิดแม้ตอนนี้จะรู้สึกหดหู่ใจแต่การประชุมยังคงดำเนินต่อไปเรื่องสุดท้ายเป็นการสนับสนุนกองกำลังทหารตรงนี้แหละคือหัวใจสำคัญของการพิจารณาเนื่องจากฮินาตะเตือนพวกริมุรุเอาไว้แล้วริมุรุจึงได้ลองตรวจสอบข้อมูลของโซเอดูอีกทีถึงจะมีคนที่หวังใช้กำลังรบของพวกริมุรุโดยยกความร่วมมือทางการทหารมาเป็นข้ออ้างแต่ทางพวกริมุรุเองก็อยากให้พวกเขาใช้บริการอยู่เหมือนกันสภามอบหมายให้เทมเพสรับผิดชอบดูแลมหาพงไพรแห่งจูราพวกเขาร่างข้อเสนอที่ฝากฝังให้พวกริมุรุจัดการรับมือกับอสูรซึ่งส่วนนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเพราะกำหนดการเดิมของพวกริมุรุก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วแถมกรณีนี้ยังเข้าทางพวกริมุรุพอดิบพอดีอีกด้วยขนาดตอนหารือกับฮินาตะยังสรุปกันได้ว่าพวกริมุรุต้องรับหน้าที่ป้องกันบริเวณมหาพงไพรแห่งจูราส่วนครูเซเดอร์จะเป็นฝ่ายอารักขาในส่วนของดินแดนรกร้างแทนสภาคงดีใจน่าดูที่ประเทศของพวกริมุรุจะรับผิดชอบทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เพราะพวกเขาย่อมคาดหวังให้สถานการณ์โลกมีเสถียรภาพเพื่อสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจอันราบรื่นอยู่แล้วสำหรับประเทศต่างๆที่กำลังเตรียมพร้อมรับมือกับจักรวรรดิตะวันออกนั้นพวกเขาคงหวังพึ่งกองกำลังป้องกันจากประเทศเทมเพสแม้อาจกังวลกันเกินเหตุไปหน่อยแต่หากเกิดอะไรขึ้นพวกริมุรุจะกลายเป็นคนออกหน้ารับให้ นี่คือสิ่งที่สภาตั้งใจจะใช้งานพวกริมุรุอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในอีกทางหนึ่ง พวกริมุรุจึงมีเรื่องจะหลอกใช้พวกเขาอยู่เหมือนกัน ข้อเสนอหลักคือ การที่พวกริมุรุต้องเป็นคนคอยดูแลมหาพงไพรแห่งจูราและความเห็นของประเทศเล็กๆ คือการได้นำกำลังรบส่วนเกินของพวกริมุรุไปใช้คุ้มกันดินแดนของตัวเอง แม้อสูรซึ่งออกมาจากมหาพงไพรแห่งจูราจะมีจำนวนลดลง แต่พวกริมุรุก็ยังไม่อาจป้องกันอสูรที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ดี ทั้งยังมีอสูรที่บินลงมาจากทางอากาศอีก ในฐานะประเทศแล้ว พวกเขาไม่สามารถห่วงงบรักษาความปลอดภัยได้เลย ทั้งเงินเดือนของทหารที่ผลัดเปลี่ยนกันมาลาดตระเวน หรือค่าใช้จ่ายในการขอกำลังโจมตี กรณีที่ผ่านสภาแล้วไม่ทันการ พวกเขาจำเป็นต้องหยิบยืมเงินภาษีมาใช้จ่ายในส่วนนี้แทน ยิ่งถ้าเป็นขั้นตอนส่งคำขอไปยังสมาคมอิสระ หลังจากเจออสูรแล้ว ยิ่งไม่สามารถป้องกันความเสียหายล่วงหน้าใดๆได้เลย ประเทศที่กำหนดให้ศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิปจิมเป็นศาสนาประจำชาติ จะจัดครูเซเดอร์มาผลัดเวรเฝ้ายามให้ แต่จำนวนของพวกเขาก็ใช่ว่าจะมีไม่จำกัดเสมอไป จึงเกิดกรณีที่ต้องคอยเวียนไปตามจุดต่างๆ เป็นบริเวณกว้างทำให้ขาดคนประจำการเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญอยู่บ่อยครั้ง ตรงนี้แหละที่พวกริมุรุจะได้ออกโรงแต่ละประเทศจะจ่ายค่ารักษาความปลอดภัยให้แก่ประเทศเทมเพสและใช้งานพวกริมุรุได้ด้วยดีทว่าขณะเดียวกัน มันก็คือแผนการที่ทำให้พวกเขาหันมาพึ่งพาพวกริมุรุมากกว่าเดิม ประเทศต่างๆจะไม่สามารถเพิกเฉยต่อพวกริมุรุไปโดยปริยาย กล่าวคือ พลังของพวกริมุรุที่เขาเอาไปอวดอ้าง อีกทั้งกำลังทหารอันทรงพลังซึ่งใช้เป็นฉากหลัง จะยิ่งช่วยเสริมอำนาจอิทธิพลให้แก่นานาชาติฝั่งตะวันตกนั่นเอง นอกจากเงินจะเข้าแล้ว อิทธิพลยังแข็งแกร่งขึ้นไปอีก มันเป็นยุทธวิธียิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ยิ่งไปกว่านั้น สมมุติว่าจักรวรรดิบุกมาโจมตีเข้าจริงๆ จะดีจะร้ายเทมเพสก็ตั้งอยู่บนเส้นทางการบุกรุกของจักรวรรดิท้ายที่สุดแล้วยังไงก็ต้องสู้กัน การรวบรวมกองหนุนเตรียมไว้ก่อน ย่อมดีกว่าเป็นไหนๆ หากพวกเขาไม่เกรงกลัวพวกริมุรุและยอมรับในฐานะกองกำลังป้องกันเมื่อไหร่ ก็เท่ากับว่าพวกริมุรุสมความปรารถนาไปด้วย เพื่อจะบรรลุผลสำเร็จดังกล่าว พวกริมุรุจำเป็นต้องมีกำลังรบที่ต่างกันอย่างชัดเจน ถึงขนาดทำให้พวกเขาคิดว่าสู้รบยังไงก็ไม่มีทางชนะ หากไม่เป็นเช่นนั้น การส่งกำลังไปป้องกันประเทศคนอื่น คงเป็นสิ่งที่โง่เขลาสิ้นดี ต่อให้เผชิญหน้าไปก็ไม่มีทางชนะ เพราะงั้นเลยใช้งานพวกริมุรุแทน ถ้าทำให้อีกฝ่ายคิดแบบนั้นได้ แผนการนี้ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน การอธิบายของประธานในที่ประชุมจบลง ท่ามกลางข้อเรียกร้อง และเสียงพูดสอดแทรกจากสมาชิกสภาแต่ละรายที่กล่าวมาข้างต้น คือเงื่อนไขในการเข้าเป็นสมาชิกสภาของสหพันธรัฐจูราเทมเพสฝ่าบาทริมุรุมีข้อคัดค้านอันใดหรือไม่ครับริมุรุคิดว่าถ้าไม่คัดค้านออกไปตอนนี้ จะถูกพิจารณาว่ายินยอมรับข้อเสนอ คงไม่มีปัญหาหากจะเมินความเห็นเอาแต่ใจ ของพวกสมาชิกสภาถ้าว่าเงื่อนไขการเข้าเป็นสมาชิกนั้นห้ามมองข้ามโดยเด็ดขาดพวกริมุรุตั้งใจจะหลอกใช้อีกฝ่ายเช่นกันเพราะฉะนั้นเกิดทางนี้โดนสนธิสัญญาผูกมัดขึ้นมาก็หมดความหมายของแบบนี้ตามปกติแล้วเขาต้องร่างออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรพร้อมกับส่งให้พิจารณาล่วงหน้าไม่ใช่หรือไงเล่าริมุรุคิดเช่นนั้นและรู้สึกไม่พอใจนักถึงพวกเขาจะต้องการคำตอบในที่ประชุมนี้ถ้าเกิดริมุรุไม่อาจให้ได้ในทันทีล่ะจะทำอย่างไรแน่นอนว่าเป็นส่วนหนึ่งที่พยายามทำให้ริมุรุไม่สบอารมณ์ก็เป็นได้แต่กรณีนี้ริมุรุมีอาจารย์ราฟาเอลอยู่เขาช่วยพิจารณาคำอธิบายปากเปล่าอย่างละเอียดแล้วใช้มือริมุรุเขียนออกมาให้โดยอัตโนมัติความสามารถรอบด้านจริงๆและด้วยเหตุนี้เองริมุรุจึงให้เขาช่วยพิจารณาแต่ละเงื่อนไขก่อนจะทำการโต้แย้งต่อไปริมุรุก็กล่าวว่าหลังจากพิจารณามาตราบททั้งหมดแล้วผมได้เตรียมประเด็นต่างๆที่สงสัยและวางแผนทดแทนขึ้นมาหากยอมรับเงื่อนไขนี้ทางเราก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรพอริมุรุกล่าวจบเขาก็ยื่นเอกสารที่เขียนร่างไว้ออกไปโดยมีเบนิมารุเป็นผู้รับก่อนส่งต่อให้กับประธานเขาหยิบมันขึ้นมาด้วยท่าทางราวกับโดนข่มขู่ประธานการประชุมที่ดูถูกว่าพวกริมุรุเป็นอสูรพอได้เห็นเอกสารซึ่งจดบันทึกคำกล่าวของตนเองออกมาเป็นคำๆแบบไม่มีบกพร่องเขาก็ถึงกับหน้าถอดสีนอกจากนี้มันยังถูกแก้ไขด้วยอักษรสีแดงราวกับจะสื่อว่าอย่ามาหลอกกันซะให้ยากเพราะงั้นจึงช่วยไม่ได้ล่ะนะที่ท่านประธานจะตกใจคนที่เจ๋งนะไม่ใช่ริมุรุแต่เป็นอาจารย์ราฟาเอลต่างหากถ้าว่ายังไงตรงนี้เล่นใหญ่ไปก่อนดีกว่าริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วกล่าวว่าหากมีปัญหาอะไรผมยินดีร่วมหารือด้วยนะครับพวกริมุรุไม่จำเป็นต้องดึงดันเข้าร่วมหากพวกเขาไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้เมื่อถอดใจแล้วว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ทุกคนยอมรับริมุรุแค่เปลี่ยนแผนเป็นการสร้างความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับประเทศที่เห็นด้วยกับพวกริมุรุเท่านั้นก็พอไม่หรอกครับทางเราไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าผมอยากจะขอเวลาพิจารณาข้อเสนอของฝ่าบาทริมุรุอีกสักหน่อยนะครับท่านประธานไม่ใช่คนโง่เขลาดูเหมือนเขาจะจับได้ว่าริมุรุไม่ได้ใช้วิธีการธรรมดาทั่วๆไปเขาจึงตัดสินใจขอพิจารณาเอกสารอย่างละเอียดโดยไม่บ่นเรื่องคำพูดของริมุรุแต่อย่างใดทั้งๆที่พวกริมุรุไม่เห็นจะได้เวลาตรวจสอบเลยแท้ๆแต่ท้วงไปก็ไม่มีประโยชน์ริมุรุจึงปล่อยให้มันเป็นไปตามความต้องการของพวกเขาอย่างว่าง่ายแล้วก็ขอจบตอนที่159เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ